ครับตอนนี้ ขิงเนี่ย ปลูกเนี่ยไร่นึงอ่ะถอไปขายเนี่ย ไร่สี่ตันนะครับสี่ตัน สี่ตันแต่ ก็ ยังพอว่า อ่า ยังบอกว่ายังน้อยอยู่นะครับขิงไม่ค่อยดีนะครับ ยังไม่ดีก็ อ่าสี่ตันนะครับถ้าเด็ก อ่าได้ขิงดีๆก็ประมาณห้าตันหกตันนะครับ โอเคครับ
大哥，我这该顾好么子啊？
อ่าสวัสดีครับ ผมคือนาย อ่าชายเสรีครับอยู่บ้าน อ่าซัดเจริญครับ อ่าตำบลวะเลอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
ปลูกขิงกี่ไร่ครับเนี่ย
อ่าตอนนี้ผมปลูกขิงอยู่สี่ไร่ครับ แล้วก็ทีนี้ อ่าราคามันตกต่ำนะครับ อ่าไม่มีราคานะครับก็ ตอนนี้ไม่ได้ทุนคืนนะครับก็ ทีนี้ อ่าไม่มีลูกน้องนะครับเป็น อ่าโรคโควิดนะครับโรคโควิด สิบเก้า ตอนนี้แรงงานก็ไม่มีนะครับต้องใช้แรงกัน นะครับต้องใช้แรงแลกแลกแรงกันไปนะครับถ้าของเราเสร็จก็ไปของเขาของเขาเสร็จก็ของเรานะครับ แล้วทีนี้ อ่าขิงนี่ เพราะแค่สามบาทห้าสิบนี่ บอกให้หน่วยรับด้วยนะครับว่าหน่วยรับเนี่ย อ่าเงินเดือนเนี่ยสองพันนี่อยู่ได้ไหมไม่ได้ครับแล้ว ชาวชาวไร่ชาวนาเนี่ย อ่า เงินเนี่ยขิงเนี่ยลงทุนเป็นแสนเนี่ย ครับ ถ้าได้สามบาทห้าสิบสามบาทเนี่ย ถ้าจ้างลูกน้องอีกเนี่ยพ่อเลี้ยงไม่ได้อะไรเลยครับ แล้วทีนี้ บอกให้ อ่าหน่วยรัฐนะครับหรือว่ารัฐบาลนะครับ ช่วยดูแลราษฎรด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ ขิงนี่ อ่าราคาตกต่ำมากนะครับเพราะว่า อ่า พ่อค้าก็มาซื้อก็ มีครับบางคนก็ อ่ากบราคาด้วยนะครับแล้วก็ ทีนี้ก็ อ่า เพราะโดยเฉพาะขิงนะครับ อ่าไม่มีลูกน้องไม่มี อ่า ลูกน้องมาช่วยนะครับแล้วก็ โรคโควิดเยอะ แล้วก็ทีนี้ อ่าค่าจ้างก็สามร้อยห้าสิบถ้าเราเอาบาทหนึ่งให้ลูกน้อง แล้วก็เราขนบาทหนึ่งแล้วเราได้อีกบาทหนึ่ง นะครับ
อ๋อนี่ไปโพสต์เลย แล้วก็ รถได้มาก่อนนะ เออมามาถึงฮั่นเลยถึงฮั่นนี่ก็ลงมานี่แล้วก็ ก่อนทออันนี้หมดแล้วก็ทำหมดเลยก็ลงไปทอบนก็ได้ เออ เออ
<laughs> ไม่มีลิงแล้วเก๋ๆไม่มีลิงแล้ว
ครับอ่าตอนนี้ อ่า จะจะได้ให้ครับหน่วยงาน ไหนก็ได้ครับหรือว่าหน่วยงานรัฐครับช่วย อ่า ติดต่อ อ่า เฒ่าแก่หรือว่าอ่าพ่อเลี้ยงมาซื้อ ในราคาให้เยอะหน่อยเพราะว่าตอนนี้พ่อค้าที่ อ่ามาซื้อมีน้อยก็ราคามันตกต่ำนะครับ ราคามันต่ำมากและอยากให้ อ่าหน่วยงานไหนก็แล้วแต่นะครับให้ อ่าช่วยดูแลราษฎรแล้วก็ช่วยช่วยให้ อ่าเฒ่าแก่คนไหนก็ได้นะครับมาช่วยซื้อให้ราคาได้สูงหน่อยให้ชาวบ้านจะได้อยู่อ่า มีน้ำใจมากนะครับจะได้ อ่าต้นทุนคืนนะครับถ้าอย่างนั้นถ้าไม่มีเฒ่าแก่มาซื้อก็ น้อยคนเนี่ยเขาจะ อ่าเขาจะกดราคาก็ จะต่ำมากครับ
พ่อค้าที่มารับซื้อเนี่ย มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากอ่า อ่าลุงสร้างครับ
อืมเพชรบูรณ์เนาะ
ครับเพชรบูรณ์
แล้วเขาซื้อในราคาที่ไร่เท่าไหร่
อ่าซื้ออยู่ที่ไร่ที่นี่แหละที่ตามเมื่อกี้บอกสามบาทห้าสิบ
สามบาทสิบนะ
ครับ
แล้วก็ค่าแรงประมาณเท่าไหร่เนี่ยตก ตกกิโลละเท่าไหร่เนี่ย
กิโลละบาทครับ
กิโลละบาท
ครับ
อืมแล้วก็ขนส่งอีก
ขนส่งนี่ห้าสิบตังค์อีก
สิบตังค์
ครับ
เหลือประมาณเท่าไหร่เนี่ยในไร่อะ
ไร่เหลือก็บาทห้าสิบอ่ะ
บาทห้าสิบนะ
<laughs>
อยู่ไม่ได้นะ
อยู่ไม่ได้ครับ ครับ
เออ